ลืมไม่ก่อน ซึ่งอันหนึ่งก็ไปเช็คสกรีน
แชร์
พี่ดูนะ
ตั้งแต่
พี่
เมื่อกี้เธอกดไปคลิกปิดแล้วเราปิดตรงนี้
พี่รู้มากว่าพี่น้องคนเนี่ยก็ไม่มีลูกพี่รู้ว่าเนาะ
เธอกดไปคลิก ไปช่วยอะไร
โอเค
ตั้งแต่อยู่กับก้อยนะ เอาไปไว้ก่อน
ปิดตัวกันนะ พร้อมนะคะ น้องพิมพ์พร้อมไหมคะลูก เป็นไก่บ้านไกลนะ บอกแต่ว่าตื่นแล้วไม่ต้องปลุก พร้อมนะคะวันนี้ครูจะมาทบทวนในเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะหลังจากที่ น้องปิดไมค์ด้วยค่ะ นักเรียนทุกคนปิดไมค์ด้วยนะคะ สักครู่ โอเคค่ะ พร้อมนะคะ วันนี้จะมาทบทวนในเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะ ตัวกลางของแสงมีตัวกลางอะไรบ้างน้องยังจำได้ไหมคะ มีตัวกลางอะไรบ้างตอบครูได้ไหมคะ
ตัวกลาง
เปิดไมค์แล้วช่วยกันตอบค่ะ10คะแนน
ตัวกลางโปร่งใสตัวกลางโปร่งใส
โอเคค่ะอะไรอีกคะ
แล้วก็ตัวกลางโปร่งแสง
โปร่งแสงมีอะไรอีกคะ
แล้วก็
ตัวกลาง
วัตถุ
แสง
โอเคค่ะวัตถุทึบแสงโอเคค่ะลูกมาดูค่ะตัวกลางแรก ทวนนะคะ จากเมื่อวันศุกร์ กลางของแสงนะคะ สามารถจำแนกนะคะ วัตถุที่นำมากั้นแสงได้ตามลักษณะการมองเห็นของเรานะคะ หรือว่าที่ผ่านวัตถุนั้นนะคะตัวกลางแรกก็คือตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ทีค่ะตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสหมายความว่าวัตถุนะคะบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นนะคะ มองเห็นไปเลย ตัวอย่างนะคะ ตัวกลางโปร่งใสนะคะ คือวัตถุบางชนิดที่เมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังให้นึกถึงประตูห้องเรียนของนักเรียนนะคะโรงเรียนปัญญาทิพย์จะเห็นว่าเห็นจากด้านในเข้ามาด้านเห็นจากด้านนอกเนี่ยเข้ามาด้านในหรือจากด้านในออกด้านนอกใช่ไหมคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างกระจกใส ภาพนะคะแล้วก็ น้ำแล้วก็ อากาศนอกเหนือจากสิ่งที่ครูนำมาให้นักเรียนดูยังมีอีกไหมคะที่เป็นตัวกลางโปร่งใสอะค่ะ ช่วยครูตอบได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง
ขวดพลาสติกไหมอ่ะ
อย่าไหมตอบมาเลยค่ะ ครูถามน้องตอบมาได้เลยมีอะไรบ้างครูพลาสติกใส ได้ค่ะอะไรอีกคะ คนอื่น ซีซั่นตะวัน
แก้วน้ำ
แก้วน้ำแก้วน้ำใสแก้วน้ำเป็นแบบใสใช่ไหมคะ
กระจก
กระจกใส โอเคค่ะ ต่อไป ตัวกลางที่สองนะคะ จะเป็นวัตถุโปร่งแสง ลักษณะวัตถุโปร่งแสงเป็นยังไง ก็คือเมื่อนำมาวัตถุบาง คือวัตถุที่นำมากั้นแสงนะคะแล้วจะมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นนะคะไม่ชัดเจน คือมองเห็นค่ะแต่ไม่ชัดเจน ถ้าเหมือนตัวกลางโปร่งใสเมื่อกี้คือชัดเจนนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะนักเรียนตอบครูได้ไหม
หมอก
อะไรคะ หมอกเก่งมากค่ะไปอีก
กระจกฝ้า
ฝ้า กระจกขึ้นฝ้า
กระจกขึ้นฝ้า
อะไรอีก
แล้วก็
รู้จักอะไรบ้าง
แว่นตากันแดด
แว่นตากันแดดแบบไหนอะแบบโปร่งแสงแบบโปร่งแสงเหรอ ใสก็มีนะ
กระดาษไข
กระดาษไข วัด ได้ไหม
กระจกฝ้า
กระจกฝ้าแล้วใช่ไหมคะ นี่คืออะไรคะในภาพ
ถุงพลาสติก
ลงพลาสติก
เป็นแบบขุ่นเป็นแบบสีนะคะ แต่ใสก็มีใช่ไหม แล้วก็
ค่ะ
นี่คืออะไรภาพนี้
หมอก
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 ดูซิว่าถูกไหมถูกต้องต่อไป ภาพนี้คือ คือ
กระจกผ้า
กระจกค่ะ
กระจกผ้า
นี่คือลักษณะของวัตถุโปร่งแสงนะคะ ต่อไป คืออะไรคะ ชนิดที่3
วัตถุทึบแสง ทึบแสงหรือมองไม่เห็นด้านใน
ลักษณะของวัตถุทึบแสงเป็นยังไง
มองไม่เห็นด้านใน
มองไม่เห็น
มองทะลุไม่ได้
เมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะมองไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอีกด้านหนึ่งนะคะ
เช่นหนังสือ
มีอะไรบ้าง
ค่ะ หนังสือ หนังสือ
หรือ
หนังสือ
ถุงกระดาษ
ตุ๊กตา
ถุงกระดาษ
สัตว์ต่างๆตุ๊กตาตุ๊กตา
คือ ถูกต้อง อะไรอีกคะ หนังสือสมุดได้หมดใช่ไหมคะ
หนังสือ
ต้องภาพที่3อะคะ
ถุงกระดาษมาส้ม
ส้มครับ
น้องคะแล้วตัวเราเป็นวัตถุทึบแสงไหม
ก็ทึบทึบ
ทึบ
เพราะว่าเมื่อเราเดินใช่ไหมเดิน ผ่านแสงจะเห็นว่าเกิดเงานั่นแสดงว่าเราก็เป็นวัตถุทึบแสงนะคะ แสดงว่าตัวกลางของแสงมีกี่ชนิดคะลูก มีกี่ชนิดคะ
สามชนิด
สามชนิด
ตัวกลางของแสงมี3ชนิดใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรบ้างนะ
มี
วัตถุ
ตัวกลางโปร่งแสง
ตัวกลางโปร่งแสง
แล้วก็
ตัวกลางโปร่งใส
ตัวกลางโปร่งใส
โปร่งใสกับโปร่งแสงแล้ว แล้วก็อีกจะตัวกลางนึงคือ
วัตถุทึบแสง
วัตถุทึบแสง
โอเคค่ะ จำลักษณะของตัวกลางแต่ละชนิดให้ดีนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะตัวกลางโปร่งแสงและโปร่งใส โดยเฉพาะตัวกลางโปร่งแสง โปร่งใสกับทึบแสงนี่ครูไม่เป็นห่วงนะคะ ต่อไป นี่เป็นการทบทวนนะคะ เพราะว่าในเทอมนี้เราเรียนกัน2หน่วยเอง แล้วก็หน่วยนี้ครูก็ออกข้อสอบด้วยนะคะ ในเรื่องของตัวกลาง เอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะ อ่านเยอะๆนะในเรื่องของแรงโน้มถ่วงกับตัวกลาง ในเรื่องของแรงโน้มถ่วงนี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ในแต่ละคลิปที่ส่งไป แล้วก็ให้น้องทำการทดลองไว้ด้วยใช่ไหม น้องเปิดแบบฝึกหัดหนังสือแบบฝึกหัดนะลูกในหน้าที่78ค่ะ78นะคะ อาทิตย์หน้าเราสอบกันแล้วนะคะใครที่ยังค้างงานครูทยอยทำส่งนะคะ น้องปูนใส ทำใกล้เสร็จหรือยังคะของครู
ใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลือแต่งานที่ครูเพิ่งส่งมาค่ะ
หน้าไหนที่น้องเสร็จแล้วน้องทยอยส่งมาได้เลยค่ะไม่ต้องรอทีเดียวนะคะครูรออยู่
เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมไหมคะ น้องปิดไมค์ได้เลยนะคะ โอเค ในหน้าที่78นะคะ ให้ดูภาพภาพแรกคือภาพอะไรรู้จักไหม ใครตอบได้เปิดไมค์แล้วตอบค่ะลูก
กระเบื้อง
กระเบื้องไว้ทำอะไรอ่ะ สร้างบ้าน
กระเบื้องปูหลังคาเนี่ย
ค่ะกระเบื้องมุงหลังคาค่ะลูกเขียนค่ะ วัตถุนี้เรียกว่ากระเบื้องมุงหลังคา เขียนถูกนะคะ เป็นวัตถุอะไร น้องเพลินใจเขียนได้ยังคะลูก หนังสือแบบฝึกหัดน้องอยู่ใช่ไหม โอเคค่ะ โอเคเพราะว่าเดี๋ยว วันนี้ครูให้ส่งเลยนะคะ4 โมงน้องก็ส่งแบบฝึกหัดให้ครูเลยเพราะทำไปพร้อมครู
เมื่อกี้อยู่ที่หน้าอะไรนะคะ พอดีพัดลมมันเป่ามา
อ๋อโอเคค่ะลูกไม่เป็นหน้าที่78ค่ะน้องเพลินใจ78ค่ะลูก
หนังสือมัน
น้องพิมพ์น้องหยกเขียนเสร็จแล้วใช่ไหม ซีซั่น อาเจทันไหมลูก หน้าที่78นะครับ น้องเพน น้องเคลียร์กำลังเข้ามา เป็นการทบทวนเรื่องตัวกลางนะคะอาทิตย์หน้าเราสอบแล้วแล้วก็ทำในแบบฝึกหัดไปด้วยก็เป็นการทบทวนไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ภาพแรกคือกระเบื้องมุงหลังคาเขียนถูกนะคะ เป็นวัตถุอะไรคะ ตอบในใจแล้วเขียนเลยค่ะ อาเจเขียนได้ไหมลูก ประโยชน์ของกระเบื้องมุงหลังคา ก็ใช้ทำอะไรคะ ตามชื่อเลย
ปูหลังคา
ไม่ปูพี่ ปูนั้นภาษาพูด ใช้มุงหลังคาบ้านหรือว่าอาคาร น้องพิมพ์เขียนเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จหรือยังคะลูก ใช้มุงหลังคาหรือ ใช้มุงหลังคาบ้านหรืออาคารนะคะ
คุณที่ครับ
ครับ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับเขียนเสร็จแล้ว
ครับพี่ จ้ะ ต่อไปข้อที่2แล้วนะคะ เร่งมือด้วยนะคะ เขียนให้ครูอ่านออกนะลูก เป็นตัว ไม่ต้องถึงกับคัดไทย แต่ว่าเขียนให้ครูอ่านออก ดูรู้ว่าน้องเขียนพยัญชนะอะไร สระอะไรนะคะ น้องเพลินใจเสร็จไหมลูก เสร็จหรือยัง
เหลืออีกข้อหนึ่ง
น้องทำไปถึงข้อ3แล้วใช่ไหมโอเค คนอื่นทำต่อไปได้เลยนะ ข้อ2ข้อ3ข้อที่2คืออะไรน้องว่า ภูมิข้อที่2คืออะไร พี่ข้าว ปูนใส ข้อที่2ภาพที่2คือภาพอะไรลูก
กระจก
กระจกใส
กระจกครับ
ใส่ให้หมดค่ะ อย่ากระจุกเฉยๆ
กระจกใส
กระจกใส
โอเค ตัวกลางอะไรเขียน ภาพที่2นะคะ วัตถุนี้เรียกว่าอะไร เขียนลงไปเลยค่ะ จัดเป็นตัวกลางแบบไหน น้องก็เขียนเลยณตอนนี้ ไม่ต้องรอให้เป็นการบ้านอยู่ ทำให้เสร็จเลยค่ะ นิดเดียวเอง แล้วประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ของกระจกใสทำอะไร ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่2เสร็จหรือยัง วัตถุนี้เรียกว่าอะไร จัดเป็นตัวกลางแบบไหน ประโยชน์ของกระจกใสข้อทำอะไรอะคะ โรงเรียนปัญญาทิพย์แต่ละห้องกระจกใสใช่ไหม ใช้ทำอะไร เขียนเลยนะคะ ใช้ทำบานกระจกหน้าต่างหรือว่า ประตู ใช้ทำบานกระจกหน้าต่างหรือว่าประตู
ครูติ๊กเมื่อกี้ไม่ทันเน็ตมันค้าง
ข้อไหนครับ
ข้อสอง
ข้อ2วัตถุนี้เรียกว่าอะไรน้องเขียนเอง จัดเป็นตัวกลางอะไรเขียนเอง ประโยชน์ใช้ทำบานกระจกหน้าต่าง หรือว่าบานประตู นั่นคือประโยชน์นะคะ เสร็จ น้องพิมพ์เสร็จหรือยังลูก ไปข้อ3เลยนะคะ ถ้าเสร็จข้อ2แล้วไปข้อ3ได้เลย วัตถุนี้เรียกว่าอะไรคะ ภาพที่3
กำแพง
อุ้ยไม่ใช่กำแพงค่ะลูก
แก้ว
เรียกว่าอะไรคะ
ประตู
กระจกฝ้าค่ะ กระจกฝ้านะคะ จัดเป็นตัวกลางอะไรคะลูก จัดเป็นตัวกลางอะไรคะ กระจกฝ้าเป็นตัวกลางอะไร
โปร่งแสง
โอเค เขียนเลยค่ะ ตัวกลางโปร่งแสง ประโยชน์ที่ใช้ทำค่ะ การนำไปใช้ประโยชน์ของกระจกฝ้า ใช้ทำอะไร กระจกฝ้าส่วนใหญ่ เราจะเห็นแถวไหนกระจกฝ้าเนี่ย แถวไหนคะ ประโยชน์ของกระจกฝ้านะคะ ใช้ทำบานเกล็ดของช่องหน้าต่าง ใช้ทำบานเกล็ดของช่องหน้าต่าง โอเคไหมคะ หรือว่าใช้ทำประตูนะคะ เพื่อป้องกันแสง ต่อไป เสร็จไหม ถ้าเสร็จแล้วข้อที่สองนี้ทำเอง ทำเองค่ะ นำตัวอักษร หน้าคำด้านขวามือของน้องนะคะ มาเติมหน้าข้อความให้สัมพันธ์กัน แต่เลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ อาจจะมีบางข้อที่เราตอบสองข้อได้ สามข้อได้นะคะ ข้อที่หนึ่งวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน ก็เอามาเติมเลยค่ะกอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจานชอชิง เลือกมาเลยค่ะ เมื่อจบคาบนักเรียนก็ถ่ายให้ครูได้เลยนะคะ เสร็จไหม น้องเพลินใจเสร็จแล้ววะลูก เสร็จได้ยังคะ เสร็จแล้ว เร็วมากเลย น้องเพน น้องเพน น้องเพนนั่งให้เรียบร้อยหน่อยลูก โอเค ตะวันเสร็จแล้วเหรอครับ ข้อสองด้านล่างนะ มี6ข้อย่อยทำด้วยนะครับ ข้อที่1วัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน คือข้อไหน ข้อที่2เกิดจากวัตถุทึบแสงกั้นทางเดินของแสง วัตถุทึบแสงไปกั้นทางเดินของแสงจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับเราเดินบังแสง ข้อ3แสงแดดส่องผ่านกระจกใสเข้ามาในบ้าน แสงแดดเข้ามาในบ้านได้แสดงว่าต้องเป็นอะไร 4เดินทางเป็นเส้นตรงจากแหล่งกำเนิดแสง อะไรล่ะที่เดินทางเป็นเส้นตรง ข้อ5เมื่อนำมากั้นแสงแล้ว แสงเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้ อย่าลืมนะเลือกได้มากกว่า1ข้อ และข้อสุดท้าย วัตถุเมื่อใช้กั้นแสงแล้วจะมองเห็นแหล่งกำเนิดแสง ที่อยู่ด้านหลังได้ชัดเจนค่ะ เสร็จ เสร็จนะคะ ต่อไป หน้าที่80แค่3ข้อเองค่ะ เป็นการทำเป็นกิจกรรมท้าทายการคิด เป็นการทบทวนว่าน้องเข้าใจในเรื่องนี้ ตอบแบบสั้นๆ หมายความว่านั่นคือน้องเข้าใจสั้นๆง่ายๆ ไม่ได้ยาก หน้า80นะคะ ลองเปิดดูซิ มีภาพมาให้ค่ะ เด็กผู้ชายกำลังทำอะไร เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อนั้น มีกล่องกระดาษ มีสุนัข มีอากาศ มีน้ำ มีกระจกฝ้า แล้วดูคำถาม3ข้อนะคะ ซึ่งไม่ยาก น้องเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ หน้า หน้า78เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใครที่เสร็จแล้วส่งสติ๊กเกอร์ให้ครูทราบหน่อยค่ะ ส่งค่ะ เสร็จค่ะน้องเพน น้องพิมพ์ ตะวันภูภูมิ น้องเพลินใจ อุ้ยส่งสติ๊กเกอร์ร้องมา โอ้ส่งสติ๊กเกอร์ใส่แว่นโอเคค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้หน้า80ค่ะลูก ข้อที่1ถามว่า นักเรียนคิดว่าเมื่อนัดใช้ไฟฉายส่องไปที่กล่องกระดาษดูในภาพไปด้วยนะคะ กล่องกระดาษ กล่องกระดาษนี้เป็นตัวกลางชนิดไหนคะ ตอบครูได้ไหม
ทึบแสง
โอเคค่ะ เป็นตัวกลางทึบแสงนะคะ นัดจะมองเห็นสุนัขที่อยู่ด้านหลังกล่องกระดาษหรือไม่น้องว่า มองเห็นไหมถ้าทึบแสง
ไม่ ไม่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 
จะตอบ
ไม่
ว่าไม่เลยเหรอคะ
นัดจะ
ไม่
ไม่เห็น
มองไม่เห็นนะคะ อย่าเขียนแต่ไม่เฉยๆครูไม่ทราบว่าไม่อะไรนะคะเรียบเรียงประโยคหน่อยเวลาตอบ พี่ไปลงในป้าได้เลยนะ มองไม่เห็นนะคะเวลาเขียนอย่าไม่ ครูไม่ทราบว่าไม่อะไร แล้วเพราะอะไรล่ะคะนัดถึงมองไม่เห็น
เพราะกล่องกระดาษเป็นวัตถุทึบ
โอเคค่ะครูภูมิเพราะกล่องกระดาษเป็นวัตถุทึบแสง แค่นั้นก็คือจบน้องเข้าใจโอเครู้เรื่องเขียนได้เลยนะคะ อาเจทันไหมลูก อาเจทันไหมเขียนได้ไหมเขียนได้ใช่ไหมครับ โอเค
เป็น
ต่อไปข้อที่2เสร็จแล้วนะข้อที่1วันนี้นะคะวันนี้หรือว่าชั่วโมงนี้ ภายในวันนี้4 โมงนะคะน้องถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะลูกนะ จากภาพสิ่งใดถูกจัดว่าเป็นตัวกลางโปร่งใสค่ะ จากในภาพที่เขาให้มาน้องดูเลยค่ะลูกมีอะไรบ้างที่เป็นตัวกลางโปร่งใส แล้วทำไมถึงเราถึงบอกว่าตัวกลางที่เรานำมาเขียนเป็นตัวกลางโปร่งใสให้เหตุผลคุณครูด้วยค่ะ
อากาศและน้ำครับ
โอเคค่ะครูภูมิอากาศและน้ำ เพราะอะไรลูกเพราะอะไร ถึงเป็นน้องถึงบอกว่าอากาศและน้ำเป็นตัวกลางโปร่งใส
ก็สามารถมองผ่านได้
โอเคค่ะเพราะสามารถมองผ่านสิ่งต่างๆได้หรือว่าเพราะว่าแสงเดินทางผ่านได้ แล้วแต่ค่ะเขียนมาได้เลย และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายให้น้องยกตัวอย่างตัวกลางโปร่งใส โปร่งแสง แล้วก็วัตถุทึบแสงจากในภาพมาค่ะ ต้องเขียนด้วยนะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง ตัวกลางโปร่งใส ขวดน้ำพลาสติกใส ตัวกลางทึบแสง เก้าอี้ แต่ในนี้ไม่มีนะคะ ให้ดูในภาพแล้วตอบค่ะ แต่เมื่อกี้ครูยกตัวอย่าง ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง กระดาษไขแต่ในนี้ไม่มี ให้นักเรียนเอาจากในภาพนี้มาเขียนค่ะ มายกตัวอย่าง อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ ในเรื่องของแรงโน้มถ่วงและตัวกลางของแสงครูออกข้อสอบนะลูกนะ แล้วก็ในเรื่องของดอกกับราก